สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับล้มบอลเหลาข่าว by ต๊อบซ่านะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ใครที่อยู่ในช่วงยุค 90 แบบสไตล์ผมเนี่ยนะฮะน่าจะเคยฟังถ้าในไทยเนี่ยเพลงที่เขามีชื่อว่าไม่มีเบอร์ 1 ถึง 2 คน จริงๆวลีนี้คำนี้เนี่ยมันใช้ได้กับหลายๆเหตุการณ์หลายๆอาชีพหลายๆว่าเรื่องราวนะฮะวันนี้ที่จะมาเล่ากันนั่นก็คือไม่มีเบอร์ 1 ถึง 2 คนในเรื่องของการเป็นนักฟุตบอลนะครับน่าสนใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีประเด็นที่เกิดขึ้นเยอะนะครับคนที่เล่นตำแหน่งเดียวกันฝีไม้ลายมือเก่งเหมือนกันนะฮะเก่งเหมือนกันแล้วต้องมาอยู่ทีมเดียวกันซึ่งแน่นอนครับมันต้องมีคนที่ได้เล่นและคนที่ไม่ได้เล่นวันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังเพราะมันเกิดขึ้นกับ2ลีกดังนะครับที่ต้องบอกว่าหลายคนให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งสิ่งที่จะพูดคนแรกนั่นคือตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญครับและผู้จัดการทีมฟุตบอลทุกคนใฝ่ฝันครับอยากจะมีผู้รักษาประตูที่ดีมีฝีไม้ลายมือที่มันพอฟัดพอเหวี่ยงเอาจริงๆคืออยากจะมีดี 1-2 เนี่ยเขาอยากจะให้มันฝีไม้ลายมือใกล้เคียงกันแต่มันเป็นไปได้ยากครับด้วยตำแหน่งของผู้รักษาประตูที่1ครับมันอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะบาดเจ็บแบบนักฟุตบอลตำแหน่งอื่นๆทั่วไปนะครับความเสี่ยงมันน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาแบกภาระค่าเหนื่อยแพงๆแล้วฝีไม้ลายมือใกล้เคียงกันเนี่ยบางทีมันเกิดขึ้นยากแต่สุดท้ายมันเกิดขึ้นครับกับตำแหน่งผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลครับมีผู้รักษาประตูที่ดีมากๆทั้ง2คนคนแรกคืออารอนแรมสเดลนะครับอารอนแรมสเดลคนที่2ก็คือดาวิดรายานะครับสองคนนี้เนี่ยมาในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันแรมสเดลเองก็ถือว่าเหนียวแน่นแหละฮะอาร์เซนอลใช้มาแล้วก็วางใจได้เป็นอย่างดีส่วนดาวิดรายาก็โดดเด่นกับเบรนท์ฟอร์ดมาสุดท้ายอาร์เซนอลดึงมาร่วมทัพนั่นหมายความว่ามันมีดีทั้งคู่ดีกรีทีมชาติทั้งคู่นะครับก็มีมุมมองจากเขาเรียกว่าตำนานนักเตะละกันอย่างปีเตอร์ชไมเคิลมาตั้งคำถามบอกว่าคุณคิดว่ารายาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีกว่าแรมสเดลหรือไม่เพราะเขาไม่คิดแบบนั้นนะครับแรมสเดลทำผลงานที่ยอดเยี่ยมกับอาร์เซนอลนะครับเขาเล่นด้วยเท้าได้ดียอดเยี่ยมทุกอย่างนะครับในด้านการเป็นผู้รักษาประตูเขาเองก็เคยประหลาดใจนะฮะตอนนี้อาร์เซนอลจ่ายเงินไม่น้อยเพื่อคว้าตัวเขามาร่วมทีมเพราะตอนนั้นเนี่ยภาพมันยังไม่ชัดนะฮะในมุมของชไมเคิลก็มองว่าแรมสเดลเองเก่งขนาดนั้นเลยเหรอสุดท้ายเขาก็พิสูจน์ตัวได้นะครับกับอาร์เซนอลแล้วก็ชไมเคิลก็บอกว่าแรมสเดลเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งในอังกฤษตอนนี้เลยก็ว่าได้เมื่อเขาทำได้ดีมากๆแล้วไม่เข้าใจอาร์เตต้าหรือว่าไม่เข้าใจมิเกลเนี่ยนะฮะว่ามีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปดึงดาบิดรายาเข้ามาในทีมเพราะหนึ่งครับมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้นั่นหมายความว่านักเตะที่ดีกรีใกล้กันฝีไม้ลายมือใกล้กันแน่นอนครับทุกคนอยากจะลงเล่นลงสนามเพื่อเปิดโอกาสในเรื่องของการติดทีมชาติด้วยหรือการที่จะลงสนามบ่อยครั้งแน่นอนครับมันเป็นเรื่องปกติของนักฟุตบอลนะครับเช่นเดียวกับมาริซิโอ โปเชติโน กุนซือของเชลซีก็เคยมีปัญหาแบบนี้สมัยอยู่กับเปเช มีทั้งจารุจิ ดอนนารุม่า และก็เคลอนาบาสนะครับ2ประตูฝีมือดีนะครับเขาก็ออกมาเตือนนะโปเชติโน่ก็ออกมาเตือน บอกว่าที่เปเชเนี่ยเรามีผู้รักษาประตูระดับท็อปถึง 2 คน ก็เคยให้ดอนนารุม่าลงเป็นตัวจริง 2 เกม แล้วก็สลับมาเป็นนาบาส 2 เกม เรื่องนี้สามารถเป็นไปได้แต่มันอันตรายนะฮะ จะดีหรือไม่ดีเขาไม่ทราบได้เลย เพราะมันขึ้นอยู่กับผลลัพธ์นะครับและมันยังขึ้นอยู่กับโปรไฟล์รวมถึงคุณลักษณะของนักฟุตบอลด้วย ทั้งในด้านอาชีพและชีวิตส่วนตัวสำหรับสิ่งที่ชอบที่สุดคือการมีผู้เล่นที่ดีที่สุด คนที่พร้อมจะแย่งชิงตำแหน่งกัน มันเป็นเรื่องดีนะครับที่ทุกสโมสรก็ต้องบอกว่าอยากจะมี แต่เขาก็บอกว่าแน่นอนครับทุกสโมสรจะตัดสินใจอย่างไร ว่าใครเป็นเบอร์ 1 หรือเบอร์ 2 แต่ผู้จัดการทีมแน่นอนครับเขาต้องเป็นคนเลือกจากโปรไฟล์ที่แตกต่างกันไปในทีม แล้วก็โยงไปถึงเรื่องของนักเตะที่มันจะไม่ได้ลงสนาม และเป็นการยอมรับในฐานะนักเตะที่เป็นเบอร์ 2 นะครับมันก็จะมีปัญหาที่เกิดขึ้นได้ นี่คือสิ่งที่หลายๆคนสงสัยว่าแล้วทำไมอาร์เตต้าถึงยังเลือกที่จะทำแบบนี้ การดึงดาบิดรายาเข้ามาเขาบอกเขาต้องการรีดศักยภาพของผู้เล่นทุกตำแหน่งให้ออกมาดีที่สุด นั่นหมายความว่าต้องการให้มันมีการแข่งขันนะฮะไม่ได้ต้องการที่ว่าฉันจะเล่นแบบไหนฟอร์มตกเล่นไม่ดีอะไรยังไงก็ได้ เพราะรู้อยู่แล้วว่าคนที่ยืนอยู่ด้านหลังเนี่ยมันห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับเขาบอกว่าเขาหวังว่าแรมสเดลจะไม่กดดันนะเพราะการแข่งขันเนี่ยมันมีอยู่เสมอไม่ว่าจะกับใครก็ตาม นั่นคือสิ่งที่เขาจะต้องรู้สึก ถ้าเราไม่รู้สึกอะไรแบบนี้ เราจะไม่สามารถดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาได้นะครับ ดังนั้นควรจะต้องรู้สึกแบบนี้ แล้วก็จะต้องเข้าใจรู้สึกแบบเดียวกัน เริ่มจากผมก่อนเลยคนแรกนะครับ อาร์เตต้าก็บอกว่าเขาทำแบบนี้เขาก็กดดันเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นการรีดศักยภาพในการบริหารของเขาออกมาด้วย ทีนี้มาดูกันครับว่าผู้รักษาประตูที่เข้ามาใหม่อย่างดาบิดรายา จะพูดถึงการแข่งขันนี้ยังไง ดาบิดรายาออกมาเปิดเผยถึงความสัมพันธ์กับนายทวารรุ่นน้องผ่านสื่ออย่าง The Athletic นะครับเขาบอกว่าเรื่องความสัมพันธ์กับแรมสเดลเหรอ เขาบอกว่ามันดีนะมันดีมากสุดท้ายเขาก็คือเพื่อนกันครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับเรากระตุ้นกันและกันในทุกๆเรื่องนะฮะในวันทุกวันที่ฝึกซ้อมเมื่อใดที่เขาพลาด ทางด้านของตัวรายาเองเขาก็จะเป็นคนกระตุ้นเมื่อใดที่ผมพลาดแรมสเดลก็จะเป็นคนกระตุ้นเขาเหมือนกันผู้รักษาประตูจะซ้อมกันที่ 3-4 คนนะครับเป็นเวลาหลายชั่วโมงต่อสัปดาห์ดังนั้นคุณต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเพราะไม่เช่นนั้นการฝึกซ้อมจะออกมาไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้เองครับรายาก็ทิ้งท้ายนะฮะบอกว่าถ้าหากในอนาคตเกิดการ rotation ตัวเขาเองก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามิเกล อาร์เตต้าเองก็ให้ความมั่นใจกับผม เขาต้องการผู้เล่นฝีเท้าดีตำแหน่งละ2คน มันก็อยู่กับผมนะฮะที่จะพยายามได้มากน้อยขนาดไหนก็ไม่ได้ต้องการคิดไปไกลกว่านั้นหากมีการ rotation ไม่ว่าผมจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามก็พร้อมจะช่วยเหลือทีมทั้งในและก็นอกสนามเสมอนะครับซึ่งสุดสัปดาห์เนี่ยอาร์เซนอลที่ยังไม่แพ้ใครนะก็จะเล่นบิ๊กแมตช์เจอกับทางด้านของเชลซีในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับในช่วงวันเสาร์ก็เป็นสิ่งที่หลายคนก็สนใจแหละครับว่าการที่แรมสเดลออกมาพูดแบบนี้หรือรายาออกมาพูดนั่นหมายความว่า ในทีมในสโมสรของเขาไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดกัน แต่อย่างที่บอกครับ การแข่งขันสูง ความเสี่ยงก็สูงขึ้นมา การมีนักเตะที่ดี ในตำแหน่งเดียวกัน 2 คน 3 คน เป็นสิ่งที่ดีครับ ทุกสโมสรอยากมี แต่คุณจะบริหารจัดการยังไง คุณจะทำให้ทุกๆอย่างมันลงตัวได้ยังไง ทำให้นักเตะไม่ทะเลาะกันได้ยังไง ในยุคของเรอัลมาดริดที่เป็นยุคกาลาติกอสช่วงหนึ่ง มีนักเตะที่ดีระดับโลกแทบจะทุกตำแหน่ง แล้วทำยังไงให้ทีมไม่แตก ทำยังไงให้นักเตะทุกคนอยู่ด้วยกันได้ นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ยากมากและเป็นสิ่งที่กุนซือหรือคนที่บริหารทีมเนี่ยจำเป็นที่ต้องทำให้ดีที่สุด เพราะนักฟุตบอลทุกคนอยากลงสนามครับ เล่นดีเล่นไม่ดี อันนั้นอีกเรื่อง แต่ทุกคนอยากลงสนาม โดยเฉพาะยิ่งนักเตะที่มีชื่อเสียง นักเตะที่เป็นคนดัง แน่นอนครับ มันจะต้องมาพร้อมกับอีโก้ ความมั่นใจทุกอย่าง เป็นสิ่งที่ยากครับ แต่รอดูฮะ ผมเชื่อว่าทุกทีม อยากจะมีแบบนี้แทบจะทุกทีม เพราะนั่นหมายความว่าคุณจะมีอะไรที่ดี และคุณก็จะมีตัวนักเตะที่มันทดแทนกันได้ในแต่ละตำแหน่งนะครับ อ้าว นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรามาเหลาข่าวกันในวันนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ